มาพบกันอีกครั้งครับในแนวทางอังกฤษนะครับ ประจำค่ำคืนวันพุธนะครับ ที่ 8สำหรับเมื่อคืนอังกฤษไม่ได้ลงนะครับ วันจันทร์อังกฤษ 671 เมื่อวานนี้ 471 วันนี้อะไรจะ71 7117 นะครับ วันนี้ตัวเปิดของเขาอยู่เปิดที่บวกครับ 04069 ครับ 04069 69 มานี่หน้าเบอร์นะพูดถึงครับ 04069 เปิดวันนี้จากตัวเปิด 0468 8 ก็สวยนะพูดถึงนะแต่ยังชอบ 1 อยู่ครับ วิ่งบนรุ่นล่าง 1 ครับ ยังชอบ 1 อยู่นะครับ ถ้ามา 8 ต้องขออภัยแล้วกัน ชอบ 1 นะครับ ชอบ 1 3 คู่ที่เล็งไว้ครับ 6190 ครับ ถ้าเลขที่ผมวางถูกใจตามนะครับ จับที่บวกนะครับ 6190 7100 91 20 โอเคครับ มัด0เข้าไปนะครับ ท่านใดฟังอ่ะจะรู้นะครับ บางครั้งผมพิมพ์ผิดนะครับ ไม่ได้แก้ก็มีนะครับเนาะเลือกเอาเล่นที่พูดนะครับ ไม่ได้เล่นที่พิมพ์นะครับ เล่นที่พูดนะครับ เล่นที่พูดนะ3ตัวก็เอา0ไปมัดเพื่อเล่น3ตัวครับ601 671 691ขอประทานโทษครับ061 071 091 009 099 20 022 002 ครับ ได้แนวนี้นะครับสำหรับอังกฤษครับ เดี๋ยวเจอที่เยอรมันครับผม สวัสดีครับ